อ๋ออยู่บนจุดสูงสุดอีกประมาณห้ากิโลจะมองเห็นลำน้ำโขง ฝั่งนู้นเป็นเมืองปทุมพรด้วย ห่างไปนี่ประมาณ หกเจ็ดโลแหละ จากนี้ไป เป็นลำน้ำโขง เมืองใหญ่ๆเมืองสำคัญสำคัญจะตั้งอยู่ไม่ห่างจากแม่น้ำมากนัก เพื่อสะดวกในการเดินทาง มองไกลลิบๆนั่นเห็นลำน้ำโขงตรงนี้เป็นจุดสูงมากจุดสูงสุดของตรงนี้ ก็เลยมองเห็น จากนี้ไปถึงทางแบ่งประมาณ สามสี่ กิโลและจากทางแบ่งไปแม่น้ำโขงอีกประมาณสี่กิโล มองเห็นเหมือนใกล้ๆจริงๆเนี่ยไกลนะ นู่นน่ะลำน้ำโขงไกล นี่ค่อยๆทางลงเรื่อยๆ เป็นโอ้โหดูดู น้ำมันไหลลงมันก็ใช้ถนนเป็น ที่ไหลลงมันก็ซ่ออย่างนี้แหละ โอ้โห รถเก๋งหมดสิทธิ์มีรถเก๋งมาได้บางคันแต่ก็สงสารรถมาก
เจ็ดแปด ดึงไม่ดึง อ๋อ ดึงไม่ ดึงไม่
ขอถามหน่อยบอกหน่อยได้ไหม ผู้หญิงทำไมใส่กระโปรงสั้นสูง เขาคงจะอวดให้คนดู ให้โลกหน้า มีสันเพลินตา